ก็คือยังแต่ว่ามันยังเป็นลมดำกับลมสแตนเลสบ่
มันเป็นสแตนเลสหรือว่าเหล็กเอียงนี่ล่ะพ่อ ว่าหนานี่มันสแตนเลส
เป็นยังมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่า ไม่ใส่เครื่องมือจะตัว
อาจไม่หยิบกล่องให้ไอ้ สีแล้ว เดี๋ยวแบบจะเขาเลย เพื่อจะใส่กล่อง
อ๋อ นึกว่าไอ้ไทย
เสื้อผ้าชุดนักร้องเป็นหลายก็เก่าครับ ตัดไม่ทุกเดือน โอเค โอเค ตัดไม่ทุกเดือน อันนี้ไว้ไว้ใส่ชุด เงา ไม่ได้ใส่อย่างนั้นเลยดิ ไม่ได้ใส่เครื่อง
บ่ได้ใส่เกียร์ใส่เครื่องมือจากตัว
เอาเย็บมาไว้หลังสะดวก เป็นแต่ซื้อไว้ไว้ใส่ชุดล่ำอยู่ มันตั้งเล็กไม่เห็นกับสิ่งอะไรกันนี้เอง แอนพอพอ
งาน
กับสิ่งคนแต่งงานบะเมียนะ
ถ้าการสร้างก็ได้งาน แต่คือคนที่ได้กินเป็น
มันลดราคาดีนี่มันจะไปซื้ออะไรอีก เอาไปไว้เอาไว้ ไว้ในของเก็บไว้
น้ำ น้ำมาใส่ครับมันคือมันสามารถใส่
ชุดเพลงชุดอย่างสิ
สามารถใส่
พันสอง
พันสอง
มันลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่ได้หรอกกับซื้อมันจะตั้งหรอก
ก็ได้ก็ได้งานแบบนี้ สีเลยสิก็ได้ได้
สีได้ได้เล็กนะครับ ถ้าซื้อได้ได้เล็ก งานบ่ งานว่าเขาใส่กันก่อนเนาะใส่
โอ๊ย โอ้ไปจองเขาไปอีกแน่ช่วง อันนี้เหรอเพราะว่าเอาไปเอาไปถ่ายเก็บชุด
อยู่บิ๊กซีหรือ อยู่บิ๊กซีป่ะคะ
บอกครับคือ เด็ก นี่แม่สอดซื้อไปใส่ชุดก็ต้องเฮ็ดเลย นั่นเลย ซื้อไปไว้ของกรุงเทพที่ว่าเขาสิเฮ็ดชุดแดนเซอร์ เก็บไว้เป็นเส้นเสร็จ จ้างสร้างแพงกว่านี้เลย
ไป ยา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 ย
พันสองเลยจะเล็ก
เด็กสามสิบนะครับผมเดี๋ยวพ่อมาทำ
พอพ่อแล้ว สีกับสีก็ได้ดีจริงๆ โอเคสำเร็จแล้ว
โอเค
เนี่ยเส้นเอง
อันนั้นนี่ก็ได้ใส่ก่อนชุดเก็บน้อง
ไม่ จะเอาไปไว้ไหนก่อนเตียงขึ้นไปดู เต็มนี่เลย
ใส่
ขั้นห้องสั่นก็เอาเอาไว้ ไว้หน้าบ้านนี่หรอ
อันนี้มันเป็น พี่น้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นอย่างคือสื่อบัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นอย่างที่ต้องซื้อบ้านใหม่เพราะว่า มันบ่พอครับมองอยู่มองไปของ
กินข้าวได้ไหม
กินเลยก็ได้ครับเขาจะได้อาบน้ำใหม่อยู่ดิแต่จะรีบอยู่
เขาเขาดันออกมาตรงนี้เพราะมันมันไม่มีที่เก็บมันก็บังประตูนิดนึง
เห็นไหมครับ ข้างบนบ้านมีพื้นที่แค่นี้ เอาเข้าไว้ในห้องนอนไหมล่ะแม่
ได้ ต้องนอนรอ
อืม
ได้เลย
ห้องนอนก็ได้ จวงยกขึ้นมาในจวง
เอาขึ้นมาเลยนะ
มันต้องเฮ็ดแบบนั้นเนี่ย
มาเลยนะ
มันจะได้เสร็จ เขาเป็นเป็นห่วงชุดนักร้องตัวเอง
เอาไว้ข้างนอกก็ไม่ได้เพราะว่า แม่ ไม่ได้
ใช่
เห็นไว้ใต้อะไร
แข็งอีหลี แข็งแบบเป็นโอโยกเลย
สองอันเลยบอก
ที่นอนเราก็ไว้ข้างล่างก็ได้
ต่อของหนูได้อีก ของไงกูได้ของนอน
เหยียบให้เหยียบไปเหยียบ โอ้ยโกปัญหาเลย
เอ๊ะ เศร้าไป เขาก็กินอีก
แม่บีขนชุดขึ้นมาเลยมานี่
ช่วงไหนช่วงข้างล่างทั้งหมดเลยเหรอ กันได้ออก
เรียบร้อย สวยงาม เสร็จแล้วครับ ชุดชุดนักร้อง ตัดใหม่ตลอด เพราะอยากให้ได้ทุกท่านได้ดูแบบ ชุดใหม่ๆนะครับ โชว์ใหม่ๆแล้วก็ชุดใหม่ๆมันก็เลย แต่ทีนี้ของเก่า ก็ ไม่ค่อยได้เอาออกเพราะมันสภาพดีอยู่แล้วก็เอาเก็บไว้ให้เด็กๆใส่นะครับ ส่วนหนึ่งให้น้องบิวจิตไป ล็อกเลยไหม กุญแจอยู่ไหน อินเด็กครับแม่นครับที่อินเด็กนะมันขายพันสองร้อย
อันนี้อันนี้ก็มาจากรถ
พันสองร้อย กินข้าวครับ
เอาเลยจ้า แมน เอาว่างเหรอ
เวลานั่งคือเวลากินนมนี่แหละจ้า เรียบร้อยค่ะกินนมแล้ว
โอ้ย สองสาว
สองสาวดาวยั่ว
<laughs>